ทุกวันนี้โลกธุรกิจเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับ Legacy ไม่เพียงแต่ต้องตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคของเรานะครับ แต่เราต้องพร้อมปรับตัวเพื่อตอบโจทย์นักธุรกิจ ซึ่งเป็น partner ของเราด้วย Legacy มีเป้าหมายที่จะเป็นบริษัทร้อยปี เราจึงต้องให้ความสำคัญกับคุณภาพมาตรฐานของสินค้า และกระบวนการตรวจสอบอย่างเข้มงวด เราเรียกแนวคิดการผลิตนี้ว่ามาตรฐาน สาม High High Innovation เราคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพสูงจากทั่วโลก เพื่อมาผลิตสินค้าระดับพรีเมียม High Quality เราไม่ได้ผลิตสินค้ามาเพื่อแค่ขาย แต่เราผลิตสินค้ามาเพื่อให้คนที่เรารักได้ใช้ ถ้าเรากล้าให้พ่อให้แม่ให้ลูกเราใช้ เราจึงกล้าที่จะแนะนำให้คนอื่นใช้ High Care เราสนใจผู้บริโภคของเรามากกว่าผลกำไร เราจึงเลือกที่จะลงทุนกับคุณภาพมากกว่าลงทุนในด้านการตลาด นี่คือเหตุผลที่เรามั่นใจว่าสินค้าของ Legacy จะให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับคนที่เรารัก วันนี้ธุรกิจเครือข่าย Legacy ได้พัฒนาไปไกลมาก เราใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยบนหลากหลายแพลตฟอร์ม เพื่อลดข้อจำกัดในการทำธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ mobile app Social Commerce Affiliate Marketing และ E-commerce นักธุรกิจของเราจึงสามารถเลือกช่องทางการทำการตลาดที่ตัวเองถนัดได้อย่างเต็มที่ และเพื่อสนับสนุนการทำธุรกิจให้ง่ายขึ้น เรามีคลังข้อมูล ด้านโภชนาการ ด้านสินค้าและข้อมูลธุรกิจ ให้สมาชิกของเราสามารถเข้าถึงได้ทันที ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่าย ข้อมูล หรือคลิปวิดีโอสินค้า ทุกอย่างพร้อมให้ใช้งานได้อย่างสะดวก ผู้ที่ร่วมธุรกิจกับ Legacy ไม่เพียงแต่มีรายได้นะครับ ยังมีคะแนนสะสมที่เราเรียกว่า Reward Point หรือ อาร์ พี ที่สามารถนำมาแลกสินค้าและบริการได้หลากหลายนับพันรายการ เรามีช่องทางให้บริการทั้งสาขา Call Center ไลน์ Mobile App เว็บไซต์ ที่จะคอยสนับสนุนการทำงานของ partner ทุกคน Legacy จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างสุขภาพที่แข็งแรง และวิถีชีวิตที่ดี ให้แก่นักธุรกิจและสมาชิกของเรา เป็นบริษัทร้อยปีที่ยั่งยืนสำหรับทุกคน ถ้าคุณสนใจที่จะร่วมธุรกิจกับ Legacy ติดต่อผู้ที่ส่งคลิปนี้มาให้คุณได้เลยครับ แล้วพบกันนะครับ